อันอื่นเราจะไปดูการประมวลภาพคลาสบอยส์กันก่อนครับแกแก้วคนละหนึ่งใบแก้วน้ำมาก่อนครับน้ำาใครไปหยิดน้ำจริงลูกมนเี้คนละหนึ่งขวดตลอดครอการจะนับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับเป่าลมเขาเรียกเป่าฟองเพราะริง<ม>ให้สม่ำเสมอโดยไม่แร<ม>งเข้ญญญาใจไหมครับสังเกตจากฟองสังเกตจากฟองหรือเป่ญญาน้ำหรือลงเป่าถู ให้เท่ากันทุกเท่ากันทุกอันเท่ากันทุกครั้งที่เปล่าพูดเสีงทุกๆๆๆเมนี่เเ้สเหมือนบอกปลาเยสิบเอตปลาเลยสองสามสี่สิบห้ามดล้วสิบหกเป็สิบ 20โอเคเหตุการณข้ามมาเจอหมูคราวนี้ยากขึ้นอีกนิดนึงดีมากทำให้ค่อยลงแต่ว่าต้องสม่ำเสมอต่าวค่อยๆไม่งั้นค่อยลงลูกประเด็นออกแล้วบอยไม่เข้ามาได้พุดๆๆอย่างนี้เลยต่ำกันได้ไงยากเลยอือโอ้ยอันนี้นี่เก่งมากฟุกไกลใส่ก็ดีอันนี้คือหมู ลูกตาโอเคถูต้องคือทำได้แล้มันจะช่วยในการข้องเสร็จผมเยอะมากเพราะมันจะทำให้ขยายตรงนีมากมันรีเมาเลด็กเียกลมเดียวทั้งสองสองชต้องมาบ้ ลูบบกเม้ปาดังขึนลากิไม่หรอล็อกนล็อกดังขึนเขาทำหน้อยะแต่ทำไมต้องจับละลูกครูการจะต้องขึ้นเวทีกับหนูดว้วยเหรอลูกจากบทเพลงเดียวน,นี่มันก็ไม่ได <c oughs> ้อย่ามันต้องมันต้องทำเองเฮ้ <c oughs> ินเนาะมากไว้ตัวเดียวผู้ทายต่ออย่างเดียวทูวากทายหายใจเข้าท่านจะมุกลมเร็วยาวสุดอ,อีกทีนึงเคี้ยวอากาศโบลาณห้าครั้งเสร็จตรงนี้เบรก สามนาทีก่อนเบรกเดี๋ยวจะแยกห้องเลยละกันแล้วเดี๋ยวไปเจอที่ห้องิิ้้้นนนนนนนกกกกกีีี่่่่าาารหหยยเเเเเืืออออโคควลััะบบููมมมมตทจ ลองดูเด็กๆด็เวลาเด็กๆที่ร้องฮะเลยนะทำไมมันมีรูปหอมไม่ทำนี้เลยทำนี้อะไรอย่างนร้องร้อร้องแบบร้องแบบร้องแบบยาวๆดิให้มันยาวให้มันแบบต้องการกระปิกกระปินี้สองหายี่สิบต่อมาอะไรแบบนั้นนย ไว้ใจเคยกินข้าจอบอเคยกินพิพ์ออทำไมต้องับตัวทันโอ้ใจสลาไม่เคยเป็นน่าบิวมากที่เคยพอทิ้งฉันทอฉันจึงรอตามไปฮ่านี้พรอาหมดผมคนเลยมาล้อตามไปเลย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn